และทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ได้มอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์และเครื่องอุปโภคบริโภคสนับสนุนภารกิจของทีมแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ณ ศูนย์พักคอยคนสาครเมืองศูนย์สิบห้า จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
บริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชน ผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น และ เซเว่น เดลิเวอรี่ ในฐานะภาคเอกชนที่ร่วมเคียงข้างสังคมไทยในทุกวิกฤต เดินหน้าโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน ภายใต้โครงการ ซี พี ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า สนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์สู้ภัยโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องล่าสุดที่ศูนย์พักคอยคนสาคร เมืองศูนย์สิบห้า โรงเรียนวัดบางน้ำวนรอดพิทยา ตำบลบางโทรัตน์ อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร จ่าเอกสุวิทย์ฉ่ำคราม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางโทรัตน์ ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโทรัตน์รับมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์และเครื่องอุปโภคบริโภคประกอบด้วย เครื่องช่วยหายใจจำนวน สาม เครื่อง ชุด พี พี อี สองร้อย ชุด หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ สี่พัน ชิ้น เจลล้างมือแอลกอฮอล์ สี่สิบ ลิตร และน้ำดื่ม หนึ่งพันห้าร้อย ขวด จาก เซเว่น อีเลฟเว่น โดยมีนายพนาสันแก้วศรี ตัวแทนบริษัทส่งมอบ จ่าเอกสุวิทย์ฉ่ำคราม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางโทรัตน์กล่าวว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตำบลบางโทรัตน์ยังน่าเป็นห่วง จำเป็นต้องเตรียมสถานที่รองรับผู้ป่วย มีการสร้างโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน โรงเรียน ชุมชน และภาคเอกชน อย่างเช่น ซี พี โอ ที่นำครุภัณฑ์ทางการแพทย์และเครื่องอุปโภคบริโภค มาสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของทีมแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ในส่วนของภาคเอกชนฮะก็ได้รับความร่วมมือจากบริษัทห้างร้านต่างๆไม่ว่าจะเป็น ซี พี โอ ซี พี เอฟ นะครับรวมถึงภาคเอกชนสถานประกอบการต่างๆให้ความร่วมมือแล้วก็บริจาคเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจไม่ว่าจะเป็นถังออกซิเจนนะครับรวมถึงเจลล้างมืออุปกรณ์ต่างๆที่ไว้สำหรับภาคสนามที่ผู้ติดเชื้อมากักตัวณสถานที่แห่งนี้ครับของที่จำเป็นในการอุปโภคบริโภคของเจ้าหน้าที่เอ่ยของผู้ที่ติดเชื้อเอ่ยก็รับความร่วมมือจากเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นอย่างมากและอย่างดียิ่งรวมถึงได้มา บริจาคสิ่งของที่จำเป็นต่อการรักษาพยาบาลของคุณหมอต่างๆที่มาดูแลอันนี้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งครับ
วันนี้ทีม ซี พี โอ นะครับโดยเฉพาะ ดี ซี มหาชัยก็มีความภาคภูมิใจที่ได้นำอุปกรณ์แล้วก็สิ่งของเหล่านี้ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะมีมาเสริมมา support ในส่วนไหนที่เราต้องการใช้ในโรงพยาบาลสนามของเรานะครับ
ทั้งนี้นับตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ขับเคลื่อนโครงการ คนไทยไม่ทิ้งกัน ตามปณิธานองค์กร ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน เพื่อสนับสนุนภารกิจทีมแพทย์ อาสาสมัคร จิตอาสา ในการดูแลผู้ป่วย ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผ่าน สี่ โครงการหลัก โดยส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์ สนับสนุนโรงพยาบาลสนามกว่า ห้าสิบ แห่ง ในพื้นที่ควบคุม สิบแปด จังหวัดน้อมถวายแอลกอฮอล์เจล เครื่องวัดอุณหภูมิ น้ำดื่ม ให้กับวัด ผ่านมหาเถรสมาคม ส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้จำเป็นให้กับพี่น้องชาวไทย กลุ่มเปราะบาง และร่วมด้วยช่วยค่าครองชีพ
พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาดูราคาทองราคาน้ำมันรวมไปถึงการคาดการณ์ของทางด้านสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรด้วยว่าสินค้าเกษตรของไทยเราเนี่ยก็โต